ช้างชอบเล่นโคลน
เอ้ย ทำอะไรให้วัวเนี่ย วัวเล่นโคลนเหรอคะ
นี่วัวเล่นคอเอาช้างช้างด้วย
วัวเล่นโคลนไปด้วยเหรอ
ช้างก็เล่นโคลนเฮ้ย อะไรกันเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม ที่ทะเล
อยู่ที่บางแสนค่ะนี่ตาอยู่ไหน
อ๋อทะเลบางแสนเฮ้ย แมงมุมก็เล่นโคลน
แมงมุมเล่นโคลนเป็นด้วยเหรอมาก็เล่นโคลนค่ะ
มา อ๋อ
ม้าด้วย
หมาก็เล่นโคลนอะไรกันล่ะ
สนุกกันใหญ่เลยนะ
นี่ตาอยู่ไหน
ฮะ
ตาเนี่ย
อุ้ยมองไม่เห็นตาเลย
ลองไหนไหนลองล้างออกสิ
อ่า ล้างหน่อยทำความสะอาดหน่อยอาบน้ำหน่อย
เจอแล้วค่ะสีแดง
อาบน้ำเบาๆค่ะ เบาๆค่ะ
อ่า
อ๋อ นี่จะออกเดินทางเหรอ เดินทางไปไหนกันเนี่ย ขึ้นเรือ
เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ
ขึ้นเรือไปหาควายดีกว่า
นี่ขึ้นมาหาควายตรงนี้
ไปเล
เด็กหนูอยู่กับควายไหมคะ
ย
อืมควายกับสิงโตรออยู่เนี่ย
ให้หนูอยู่กับ ส่วนพวกเราช่วยกันดัน
อ๋อ วัววัวขับเรือ วัวกับช้างขับเรือ
แมงมุมตกนะคะแมงมุมขึ้นไม่ได้นะคะดัดเกินไปค่ะ
อ๋อหนักเกินไป
ขอคนที่ไม่เกินช้างกับไดโนเสาร์ค่ะ
เออ เป็นเพื่อนกันนะครับไม่กินกัน
โอ้ไปถึงแล้วไปถึงแล้ว
อ้าว ม้ากับม้ากับไดโนเสาร์มาถึงยัง
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับ กองทรายกันไหมนี่ขึ้นมาเล่นเป็นกองทรายกันดีกว่า เออไหนโอ้เราสร้างภูเขาไว้
ผมสร้างภูเขาเสร็จแล้ว
ปากเลอะเลย
อืม
ขอเปิดเสียงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ อ่ะเปิด
โอ้โหโอ้
เอาตัวไหนสิงโตใช่ไหม
ย เรือคว่ำ
สิงโตเปิด
เฮ้ย
เป็นเจ้าป่าก็เลยร้องค่ะ
อ๋อ เป็นเจ้าป่า
กำลังลงไปคุยกับวัวค่ะ ไม่ทำร้ายวัว
ไม่ทำร้าย
อ่าเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็น
สิงโตกินหญ้าใช่ไหมสิงโตกินหญ้าใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนใจมากินหญ้าแล้ว
ใช่ ไม่กินเนื้อค่ะ
อ่าแล้วเจ้าแล้วเจ้าแมงมุมล่ะ
เป็นเพื่อนกันขี่กันได้เจ้าแมงมุมเหรอคะ
ยังไง
อ๋อ มันมันสวิตช์มันปิดยาก
ให้เจ้าแมงมุมกินเป็นพวกอะไรดีคะ
ตรงนี้เหรอ นี่ปิดตรงนี้
มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัตว์สัตว์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยควายขึ้นไปอยู่บนยอดสูงเลย อืม
กีตาร์จะขุดหลุม
อ่าโอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ